สวัสดีค่ะ สวัสดีกัลยาณมิตรทุกๆท่านนะคะ ที่สละเวลาเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้นะคะ วันนี้แม่หมอฟางมากับหัวข้อคลิป การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ ภายใน 7 วันนี้คือเรื่องใดนะคะ มาให้ไพ่สำรับนี้ในการสื่อสาร แม่หมอฟางไปค้นพบ ต้องใช้คำว่าไปค้นพบสิ่งที่มีอยู่แล้ว เช่นเดียวกันกับเพื่อนๆ อาจจะรู้อยู่แล้วหรือไม่รู้แล้วก็ตาม หลายๆอย่างด้วยเช่นกัน แล้วก็เชื่อว่าเราจะได้มอบสิ่งดีๆให้กับกันและกัน ถ้าคุณอยากจะใช้ชีวิต ขอให้ปัญญานำทาง แต่ถ้าคุณอยากที่จะทำภารกิจ ขอให้คุณใช้สัญชาตญาณในการนำทางนะคะ มาค่ะ เปลี่ยนสีนิดนึงเนาะ เคลียร์พลังงานก่อน มาค่ะ ขออนุญาตค่ะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ Higher Self ที่ปกปักรักษา เพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้ แม่หมอฟางขอเช็ค energy ของเพื่อนๆก่อน พลังงานโดยรวมของเพื่อนก่อนว่า ตอนนี้เป็นอย่างไรนะ แล้วมาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆที่มีพลังงานตรงกันเนี่ยคือเรื่องใดนะคะ ก็ยังคงตื่นเต้นแบบเดิม ต่อให้เราจะมาทำตรงนี้ใช้ระยะเวลานานเท่าไหร่ก็ตามรู้สึกว่าได้ทำตรงนี้แล้วมันแฮปปี้ ได้มาส่งพลังงานดีๆให้กับกันและกันนะคะ ผ่านหน้าไพ่นะคะแม่หมอฟางอ่านไพ่จิตวิญญาณเพื่อการตื่นรู้ให้เข้าใจภายในตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ จะไม่แปลกเลยที่คุณเข้ามารับชมรับฟัง เพราะจริงๆเป็นเพราะว่าคุณกลับมาโฟกัสที่ภายในตัวเองแล้ว แล้วก็กลับมาใช้คำว่ากลับมาแคร์คนที่อยู่กับคุณตลอด แคร์ตัวเราอะมากยิ่งขึ้น ใส่ใจตัวเรามากยิ่งขึ้น มองเห็นความสุขตัวเองมากยิ่งขึ้น และรักในตัวเรามากยิ่งขึ้นนะคะ วันนี้สำหรับเจ้าของคลิปนะคะ ขอเช็คพลังงานตัวตนของเพื่อนๆค่ะ ขออนุญาตนะคะ ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ค่ะ ขอเช็คพลังงานตัวตนค่ะ เด็กถือเหรียญนะคะ ว้าว The Sun ค่ะ 8 ไม้ ว้าว ไม่ธรรมดา เดี๋ยวมาพูดอีกทีนะ Queen ราชินี ไม้นะคะ88นะคะ8เหรียญนะคะแล้วก็5ถ้วยโอเคเดี๋ยววันนี้เรามาดูกัน ใต้สำรับเป็น9ถ้วยเห็นได้ชัดว่าตอนนี้เพื่อนๆกลับมาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองกลับมามองเห็นความสุขสิ่งอันล้ำค่าที่อยู่ภายในตัวเองแล้วกำลังพาตัวเองก้าว ข้ามผ่านช่วงเวลาหลายๆช่วงเวลา มองเห็นว่าทุกๆอย่างนั้นคือประสบการณ์ในชีวิต ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนมีคุณค่าและก็ล้วนมาทำให้เราได้เติบโต มีศักยภาพมากยิ่งขึ้นและทำให้เราได้มาเห็น ภายในของตัวเองมากยิ่งขึ้นปล่อยวางอดีตได้มากยิ่งขึ้นเพื่อกลับมามีความสุขณปัจจุบันหลายๆท่านหลายๆคน พบตัวตนและ ค้นพบ สิ่งล้ำค่าที่มีอยู่ในตัวเองแล้ว เป็นคนที่ประสบผลสำเร็จในชีวิต หลายระดับต้องใช้คำพูดนี้เนาะหลายระดับคลิปนี้เป็นคลิป random นะคะ คุณผ่านการ วนกลับ ใช้คำพูดนี้นะวนกลับเข้ามาหาตัวเองสัมผัสได้ไหมคะว่าหลายๆช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยและในขณะนี้ที่มารับชมรับฟัง อะไรเก่าๆอะไรเดิมๆมันผุดขึ้นมาให้คุณได้เคลียร์ชำระล้าง นะคะให้คุณได้เห็นจริงๆให้คุณได้เข้าใจมันจริงๆว่า ประสบการณ์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆที่มันมาสอนคุณเนี่ยมันได้สอนเรื่องอะไรให้กับคุณ มีคำถามเกิดขึ้น มีหลายสิ่งหลายอย่างเกิดขึ้นมาในสภาวะจิตใจแต่ถ้าคุณกลับมาโฟกัสที่ภายในตัวเองอะภายในตัวเอง คุณจะค้นพบกับแสงสว่างที่อยู่ภายใน มากยิ่งขึ้น นะคะมันเป็นการเติบโตมันเป็นการเรียนรู้แล้วก็เติบโตนี่คือตัวตนของเพื่อนเป็นคนที่ผ่าน เนาะราชินีไม้ต้องบอกได้เลยว่าคุณผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะมากมายเป็นคนที่มีเซนส์สัญชาตญาณ intuition ที่ค่อนข้าง ต้องใช้คำว่าชัดนะ ชัดเป็นสิ่งที่รับรู้ได้ด้วยตัวเอง ฆ่าไม่ตายอะแมวเก้าชีวิตเนาะเจอ อะไรมาก็ตามไม่มีอะไรที่จะสามารถ ทำให้คุณล้มได้เลยบางคนเล่นหุ้นเนาะบางคนเล่นหุ้นบางคนเทรดบางคนขายอุปกรณ์เกี่ยวกับของเด็กด้วยเช่นกันบางคนอยู่ในแวดวงสังคมนะคะเฉิดฉาย อยู่หน้ากล้องแบบนี้ได้ด้วยนะคะได้ทำงานผ่านสื่อโซเชียลมีเดียได้ด้วยเช่นกัน แล้วก็เป็นคนที่สายการบินได้แล้วก็ ทำงานเกี่ยวกับ ความสวยความงามก็ได้นะคะความสวยความงามได้ขาย เรื่องกาแฟก็ได้นะเกี่ยวกับเด็กก็ได้นะเสื้อผ้าก็ได้หลายอย่างด้วยเช่นกันเนาะ ในคลิปนี้นะคะเป็นได้ทั้งธาตุดิน ไฟ น้ำได้หมดเลยนะเอาจริงๆ ขาด เดี๋ยวเราค่อยมาคุยกันนะคะ คนที่เกิดวันอาทิตย์ได้ด้วยเช่นกันนะคะ โอเค ประมาณนี้นะคะ ถ้า energy ใช่ energy ตรงเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆภายใน 7 วันนี้คือเรื่องอะไรคะ การเปลี่ยนแปลงใน ภายใน 7 วัน ขออนุญาตครูครูบาอาจารย์ของเจ้าของคลิปค่ะ ขอเช็คว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ 3 เหรียญค่ะ 10 ถ้วยค่ะ 2 ไม้ Judgment ว้าว <laughs> อ้าว ราชาเหรียญนะ อัศวินไม้นะคะ 10 ดาบ 10 ถ้วยมาค่ะ การวนกลับมาอีกครั้ง 2 2 10 10 นะคะ เดท โอเค มันชัดเจนมากๆเลยอะ ชัดเจนแบบ มันเป็นเรื่องจริง มันเป็นการเปลี่ยนแปลงจริง แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ สวยงาม สวยงาม นี่คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆ การเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้คุณจะได้ค้นพบกับศักยภาพที่มีอยู่แล้วภายในตัวคุณ แม่หมอจะเน้นในเรื่องของจิตวิญญาณนิดนึงนะคะ บางคนบางท่านที่เดินทางทางด้านจิตวิญญาณ คุณจะถูก ปลุกอีกครั้ง ปลุก ให้ตื่นขึ้นอีกครั้ง จากเหตุการณ์ทางด้านการเงิน และก็สุขภาพ น่าจะเป็นส่วนใหญ่ การเงินสุขภาพ และก็อุบัติเหตุ อันนี้คือสิ่งที่สัมผัสได้ ส่วนมากจะเป็นเกี่ยวกับสุขภาพ หรือ อาจจะการมีปากเสียงกับคนในครอบครัว ได้ด้วยเช่นกัน มันจะทำให้คุณได้กลับมาโฟกัสที่ตัวคุณเองอะ การตื่นขึ้นสำหรับแม่หมอฟางคือการที่คุณตื่นจากการหลับไหลมาเนิ่นนาน ตื่นจากโฮโลแกรม ตื่นจากม่านแมทริกบังตาที่มันทำให้คุณก็ไม่ได้เห็นตัวเองอะ ใช้ชีวิตในรูปแบบที่ มีแต่คนบอก แต่ไม่ได้ทำตามเสียงเรียกร้องภายใน มันจะมีการเปลี่ยนแปลงในระดับนั้นนะคะ คุณจะค้นพบกับความผาสุกในชีวิตของคุณอีกครั้ง อีกครั้งนะ Judgment เป็นการประกาศอีกครั้ง จากการ หลับมาแล้วก็ ตื่นขึ้นมาอีก แล้วยังมีเดทมาประกบอีกอะ ครั้งนี้มันถือว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ค่อนข้างยิ่งใหญ่แล้วมันเป็น Wheel of Fortune ตามมา เรื่องราวในครั้งนี้มันล้อไปเลย ชีวิตของคุณจะได้วนกลับมาอีกครั้ง สำหรับใครที่ดื้อ <laughs> ต้องใช้คำว่าดื้อนะ แม่หมอฟางไม่รู้เหมือนกันว่าคุณมาทำอะไร แป๊บนึงนะคะ มาแล้ว แม่หมอฟางไปหยิบ บุ๊กของแม่หมอมา เชื่อไหมว่าภารกิจอะบางทีมันเป็นอะไรที่ภารกิจของการเดินทางทางด้านจิตวิญญาณคือการที่เรามาใช้ชีวิตนะเพื่อนๆ มันไม่ใช่เป็นอะไรที่เรามัน ไม่สามารถทำได้ มันคือการใช้ชีวิต ให้คุณเข้าถึงการใช้ชีวิตของเพื่อนๆจริงๆอะ เนี่ยคือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะสื่อสาร มันเป็นการที่เราค้นพบว่าเราเกิดมาเพื่อจะใช้ชีวิตไปในรูปแบบใด การที่คุณจะได้ค้นพบตัวเองและความสุขที่แท้จริงที่คุณกำลังมองหามา หรือคุณกำลังตามหามา นี่มันเป็นการเปลี่ยนแปลงในระดับเชิงลึกมากๆ บางคนได้รับข่าวดีนะคะ Wheel of Fortune ขึ้นนะ Judgment ขึ้น 10 ถ้วย ราชินี ราชาเหรียญเนี้ย เผลอๆได้รับข่าวดีนะคะ มรดกตกทอด แม่หมอฟางสัมผัสได้ถึงคนที่ รับรู้ถึงจิตวิญญาณภายในที่เขาสื่อสารมาให้คุณรู้ว่า เฮ้ย นี่แหละคือเส้นทางของตัวคุณนะ นี่แหละคือเส้นทางที่คุณจะต้องควบม้าไปอะ สิ่งที่คุณจะต้องมาใช้ในชีวิตนี้ การเดินทางในชีวิตนี้ คุณจะต้องผ่านเหตุการณ์อะไรเยอะแยะมากมาย ถามว่าถ้าคุณไม่เห็นตัวตนของตัวคุณเองอะ คุณจะมองไม่ออกเลยนะ บางทีคนในครอบครัว อาจจะมาเป็นกระจกสะท้อนให้คุณได้เห็นตัวตนของตัวคุณเองก็ได้ อารมณ์และความรู้สึกของคุณอาจจะมาสะท้อนตัวคุณเองจาก บุคคล ภายนอกก็ได้ เช่นกัน สังเกตเลยนะคะ โลกภายในกับโลกภายนอกสะท้อนไปด้วยกัน อันนี้แม่หมอฟางมาจดของตัวเองเช่นกันว่าภารกิจของตัวเองคืออะไร อ๋อ ภารกิจที่หนึ่งก็คือตื่นขึ้น ถามใครถามไพ่นะ ถามไพ่ร่วมด้วยกับจิตวิญญาณของตัวเราเองอ่ะ เอ้า มันใช่ มันเป็นขั้นมันเป็นตอนอ่ะ เอาสองปลดล็อกตัวเองทางด้านการงานการเงิน แล้วก็งานทางด้านจิตวิญญาณ ถามว่างานมหัศจรรย์ทางด้านจิตวิญญาณคือการที่เรานะ อันนี้องค์รวมเลยนะคะ มาส่ง พลังงาน ส่งคลื่นพลังงานให้กันและกัน ส่งคลื่นพลังงานความปิติสุขอะให้สู่โลกภายนอกอะจะผ่านช่องทางใด อันนี้ขึ้นแล้วแต่ทุกท่านเลย แม่หมอฟางผ่านช่องทางหน้าไพ่ ช่องทางนี้ บางคนมาทำพอดแคสต์ บางคนมาผ่านการทำขนม บางคนมาผ่านการประดิษฐ์เสื้อผ้า บางคนมาผ่านการเรียนรู้ต่างๆ ศาสตร์ต่างๆ องค์ความรู้ต่างๆ บางคนมาผ่านการเป็นคุณพ่อคุณแม่ บางคนมาผ่านการเรียนรู้การลงทุน อย่างเงี้ย เรามามีประสบการณ์ที่แตกต่างกันไป ล้วนแล้วแต่ ใจของเพื่อนปรารถนา ถามว่าคุณอยากจะใช้ชีวิต จงใช้สติปัญญา แต่ถ้าคุณอยากจะ ทำภารกิจ ขอให้คุณใช้ใจและเซนส์สัญชาตญาณ นำทาง เนี่ยนั่นแหละค่ะ มันคือ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็อยู่เนี่ย กายใจจิตของเรา มันผสานอยู่เนี่ย เพื่อให้คุณได้พุ่งไปข้างหน้า ก็ถามว่าพุ่งนะ คุณกำลังควบม้าเพื่อที่จะก้าวไปข้างหน้า คุณไม่ได้โดดเดี่ยว คุณได้รับความช่วยเหลือ คุณไม่ได้เดินเท้าเปล่า เพียงคุณมองหา คุณจะมองเห็นสิ่งที่คุณมองหาเสมอ นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะบอก เมื่อคุณวางแผนในชีวิตของคุณแล้วคุณได้รับสายสัญชาตญาณมามากมายก็ตาม คุณจะรับรู้ได้เลยว่า นี่แหละมันคือเสียงเรียกร้องในใจแล้วนี่แหละมันคือความสุขที่เราตามหา พอคุณมองหาคุณจะได้ยิน ได้รับฟัง ได้มองเห็นสิ่งที่คุณตามหาเสมอ และนี่มันคือของล้ำค่ามากๆ ที่คุณกำลังจะได้รับมา บางสิ่งบางอย่างมาในรูปแบบคน สิ่งของก็เป็นไปได้ แต่ภาพวัตถุ บางคนเข้ามาในรูปแบบของ องค์ความรู้ก็เป็นไปได้ เช่นกัน นี่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่จะทำให้คุณเปลี่ยนชีวิต ถ้ามามองในรูปของการใช้ชีวิตเลยคือ พอคุณเข้าใจตัวเองมากยิ่งขึ้นนะ การเงินคุณเปิด ต้องพูดอย่างนี้เนาะ การเงินคุณเปิด ไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณเปลี่ยนไป กงล้อแห่ง ชีวิตของคุณหมุนหมดเลยเนี่ย เห็นไหม 2เหรียญก็หมุนนะ เดทก็คือการ transform เกิดใหม่ในร่างเดิม แล้ว Wheel of Fortune อีก แต่หมุนไปไหน หมุนไปที่ความสุข ขอให้คุณรู้เลยว่าจากเหตุการณ์ที่คุณกำลังเจออยู่ ไม่ว่าเพื่อนๆกำลังเจอสถานการณ์อะไรอยู่ก็ตามนะ ในตอนนี้คุณเข้าใจแล้วคุณเรียนรู้ทั้งหมดเลย คุณเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่คุณได้ผ่านมาเนี่ย เพื่อต่อยอดตัวเอง ให้คุณได้ค้นพบว่า ท้ายที่สุดแล้ว ความสุขอะ มันก็คือการที่ได้ใช้ชีวิตนั่นเอง แล้วมันเป็นการเปลี่ยนแปลงที่คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ถูกที่และคุณอยู่ถูกเวลา เนี่ยคือสิ่งที่แม่หมอฟางอยากจะสื่อสารให้กับเพื่อนๆ เรามาดูอีกนะคะว่าการเปลี่ยนแปลงใดที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ บางคนบางท่านมีกลุ่มมีทีมนะ มีกลุ่มมีทีมทางด้านจิตวิญญาณ บางคนบางท่านครอบครัวใหญ่ บางคนบางท่านต้องมาส่องแสงให้กับผู้คนอีกมากมายนะ มาสื่อที่แม่หมอฟางหายไปเมื่อกี้ก็คือไปหยิบหนังสือมาว่าจะมาลิสต์ให้ฟังว่า ภารกิจของแต่ละคนเนี่ย มันไม่ได้เป็นอะไรที่เราไม่สามารถทำได้ แต่มันเป็นสิ่งที่เราสามารถทำได้ณมิติเนี่ย หรือมิติพลังงานก็ได้ ถ้าเราพูดในเรื่องของเหลือเชื่อไซไฟก็ตาม แม่หมอฟางจะมาพูดให้คุณเห็น เนี่ย มิตินี้ คุณจะได้มาพาผู้คนกลับบ้านทางจิตวิญญาณด้วยเช่นกันนะนำทางผู้คน ให้ตื่นขึ้น เก็บตกดวงวิญญาณนะ ที่อยู่ตามสถานที่ต่างๆ ให้เขาได้กลับคืนสู่ภพสู่ภูมิ แบบนี้ก็ย่อมได้ การ ทำบุญแผ่เมตตา ตรงนี้ก็ช่วยเยอะมากๆนะคะ เรามาดูกันว่าการเปลี่ยนแปลงเนาะ ให้หมอฟังออกนอกเรื่องนะเนี่ย รู้ทั้งรู้นะคะ แต่ขอพูดหน่อย แต่ก็เชื่อว่าเพื่อนๆ ก็จะชอบสไตล์การอ่านไพ่เนาะ เราก็ คอยไปเลยนะคะ การเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่จะเกิดขึ้นกับเพื่อนๆนะคะ แน่นอน ระดับที่ ว้าว 10 10 10 ไปเลยนะ 10 10 10 ไปเลย Success ค่ะสำเร็จ Success สำเร็จ ขอให้ช่วงนี้นะภายใน 7 วันนี้นะคะ ขอให้คุณปล่อยวางทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ใช่ไม่ต้องไปโฟกัส ไม่ต้องไปจัด ไม่ต้องไปจัดระเบียบมัน ไม่ต้องไป ต้องอะไรมาก ปล่อยตาม intuition ของตัวเอง ตามสัญชาตญาณภายในของตัวเอง แล้วคุณจะรู้สึกว่า เอ้ย ชีวิตมันก็อย่างเงี้ย มันก็เรียบง่ายอย่างเงี้ย รู้ให้เท่าทันสภาวะที่มันเกิดขึ้น พอเรารับรู้เท่าทันสภาวะที่มันเกิดขึ้น ทุกๆอย่างมันจะเข้าสู่สเต็ปของมันเอง ขอให้คุณเชื่อใจและไว้วางใจ ต้องบอกงี้เลยนะ ขอให้คุณไว้วางใจในสิ่งที่คุณทำ ขอให้คุณไว้วางใจในตัวคุณเอง เพราะการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะทำให้คุณไปอยู่ถูกจุด ถูกที่ ถูกเวลา บางคนที่เจอกลุ่ม ได้เจอทีม บางคนได้เจอสถานการณ์ใดที่ถ้าก่อนหน้านี้คุณเจอสถานการณ์ที่รู้สึกว่าคุณโดนยึดทรัพย์นะ คุณเจอเหตุการณ์ที่อยู่ดีๆก็โยกย้ายเปลี่ยนงานกันทันหันเลย หรือไม่อย่างนั้นก็ได้ลาออกอยู่ดีๆก็เปลี่ยนงาน มันจะต้องเปลี่ยนงาน บางคนเปลี่ยนสถานที่บ้าน ลาที่อาศัย บางทีเกิดเหตุการณ์ขึ้นกับพาหนะ รถเสีย ยางแตกต้องเปลี่ยนยางอะไรสักอย่างนึงอะ ไม่งั้นก็บาดเจ็บ ไม่สบายอะไรสักอย่างที่ป่วยหนักๆอะ อุบัติเหตุอะไรเงี้ย หรือผ่านเหตุการณ์อะไรมา ขอให้รู้เลยไว้เลยว่าการเปลี่ยนแปลงครั้งนี้มันจะทำให้คุณอยู่ถูกที่ถูกเวลา ทุกๆอย่างมันเกิดขึ้นเพราะคุณดึงดูดมา แล้วมันเกิดขึ้นเพราะ คุณเสมอ ทุกๆอย่างล้วนเกิดขึ้นนั้นดีงามเสมอสำหรับคุณ แววตาคุณจะเปลี่ยนไป สายตาที่คุณมองตัวคุณเองจะเปลี่ยนไป ความชัดเจนจะเกิดขึ้นในบริบทและการใช้ชีวิตของคุณ คุณจะค้นพบได้ว่า ทุกสิ่งที่มันหมุนเปลี่ยนไปเนี่ย ที่มันเกิดขึ้นก่อนหน้านี้เลยนะ โชคดีมากๆนะคะ โชคดีมากๆ นี่คือสิ่งที่แม่หมอฟางรับรู้ คุณกำลัง ได้รับ ความเป็นธรรมในการใช้ชีวิต ต้องพูดอย่างนี้เนาะ ไม่ว่าคุณจะเจออะไรมาก็ตาม แต่คุณจะรู้สึกว่ามันจบสิ้นแล้ว กับความทุกข์ยากลำบาก คุณมีมุมมองที่แบบว่าเหตุการณ์ต่างๆ มันทำให้คุณต้องยอมจำนน พอคุณยอมจำนนปุ๊บ จักรวาลเหวี่ยงมาเลย เส้นทางที่ใช่ งานที่ใช่ ผู้คนที่เป็น ครอบครัวจริงๆ คนที่มาเสริมสร้าง คนที่มาต่อยอดให้คุณได้เรียนรู้ คนที่มาเป็น ครูครูบาอาจารย์นำทาง คนที่เข้ามาเป็นทีม support ของคุณ คุณจะได้เจอกลุ่ม เจอทีมของคุณจริงๆ คุณจะได้เจอ คนที่มาช่วยเหลือคุณ ต้องพูดอย่างนี้เนาะ ช่วยเหลือคุณ แล้วคุณจะรู้สึกว่าการเดินทางครั้งนี้ คุณได้รับความ success คุณจะค้นพบภายใน 7 วันนี้ คุณจะค้นพบเส้นทางที่นำพามาซึ่งรายได้ เปิดเส้นทางให้กับตัวเองนะคะ หลายๆคนหลายท่านได้สัญญาณมานานแล้วว่าจะเกิดปาฏิหาริย์ จะได้รับของขวัญ เปิด เส้นทาง เปลี่ยนแปลงเนาะ เปิดเส้นทาง ให้กับตัวเอง ให้การเงินนั้นมันหลั่งไหลหมุนเข้ามา ให้ปาฏิหาริย์ได้หมุนเข้ามา ไม่ว่าคุณคิดที่จะทำอะไรสิ่งใดก็ตาม ที่มันเคยเกิดขึ้นใน mindset ของคุณ ในความคิดของคุณ ใน passion ของคุณ มาเนิ่นนานแล้ว แล้วคุณพับเก็บมันไว้ คุณไม่ได้กลับมาทำ แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์ชีวิตพลิกผัน ขอให้คุณนำกลับมาทำ ขอให้นำงานตรงนั้นออกมาทำ ไม่ว่าจะเป็นงานเสริมงานหลักงานรองอะไรก็ตามที่คุณอยากจะทำตามภารกิจของคุณ บางคนบางท่านได้โยกย้ายกลับจังหวัดเดิมเพื่อไปทำงานเป็น พนักงานขนส่งก็เป็นไปได้นะ มันอาจจะเป็นแนวทางของคุณก็ได้ แล้วคุณได้ส่งอะไร ส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับผู้คนมากมาย ได้เจอคนมากมายในพื้นที่ด้วยซ้ำ ให้เขาได้แบบ มีความสุขแบบนี้ก็ได้นะ อันนี้คือสิ่งที่สัมผัสได้ มันไม่มีอะไรที่มันไกล เกินที่เราจะสามารถเข้าถึงคนที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปของแม่หมอฟางในวันนี้ ต้องบอกได้เลยว่าคุณ อยู่ถูกที่ถูกทางแล้ว ณ ตอนนี้ที่คุณมาฟังคลิปแม่หมอฟางนะ ไม่ว่าคุณจะฟังคลิปนี้ ปีนี้ วันนี้ เดือนนี้ อาทิตย์หน้า อะไรก็ตาม ขอให้คุณรู้ไว้เลยว่าตอนนี้คุณอยู่ถูกที่ถูกเวลา และการเปลี่ยนแปลงภายใน 7 วัน คุณจะได้ เจอกลุ่มเจอทีม เจอทรายสัญชาตญาณ เจอความเบิกบาน พบความสุขที่แท้จริง เจอเส้นทางที่นำทางซึ่งการเงิน และความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ภายในสู่ภายนอก ภายในคุณคิดอะไร จะคิดว่าตัวเองมีความสุขหรือคิดจมทุกข์ล่ะ สิ่งที่คุณจะได้มันจะเป็นไปตามที่คุณคิด แต่สิ่งที่ไพ่ล้อมาเลยก็คือ คุณคิดว่าคุณจะต้องมีความสุขล่ะ ความสุขมันเป็นของฉัน ความสุขมันเป็นของผม ผมสมควรได้รับ ฉันสมควรได้รับ ความสุข คุณชั่งน้ำหนักเอาเลย ระหว่างความสุขกับ ความรู้สึก ความกลัว ความทุกข์ กับความสุขอันแท้จริง คุณจะเลือกอะไร อีกอย่างหนึ่งเลยนะ คุณต้องมีมุมมอง mindset ที่ดีกับด้านการเงิน ถ้าคุณรู้สึกว่าการเงินเป็นอัตตา การเงินเป็น คุณมีมุมมองที่แย่ คุณไม่ได้รู้สึกดี คุณก็จะจมทุกข์อยู่อย่างนั้นนั่นแหละ ทุกสิ่งทุกอย่าง เงินเป็นพลังงาน vibration สูงนะคะ เมื่อเรามีความรู้สึกดีๆว่า การเงินมัน ถ้าเรามีตรงนี้ มันก็เพื่อความสะดวกสบายในการใช้ชีวิต แล้วก็ในการนำทาง นำร่อง ต้องใช้คำพูดนี้เนาะ นำร่องให้เราใช้ชีวิตได้แบบ เกิดความสบายใจ มันก็เป็นสิ่งที่ดีที่เราจะรู้สึกดีกับมัน แต่ถ้าคุณมองการเงินเป็นกิเลส เป็นวัตถุต้องละ แต่คุณมีภาระหนี้สินค่อนข้างเยอะ ลองกลับมามีมุมมองใหม่ แล้วแต่คนนะคะ แม่หมอฟางไม่ก้าวล่วง แต่ตรงเนี้ยแม่หมอฟางพูดได้ แต่เชื่อว่าคุณเข้าใจนะ เราต้องมีมุมมองใหม่ ต่อให้เราจะเรียนรู้ในเรื่องของ ธรรมะ ธรรมชาติ หลายๆอย่าง หลายๆด้านเช่นกัน ใช่ ละทุกอย่างเพื่อเราจะได้ไม่ต้องทุกข์ อย่าตกเป็นทาส ใช่ แต่เรามีความสุขกับสิ่งนี้ได้ อย่าให้เงินมาครอบงำการใช้ชีวิต แต่จงใช้ชีวิต และจงใช้เงินอย่างมีความสุข ต้องใช้คำพูดนี้เนาะ แล้วมันจะเป็นชีวิตที่ เพอร์เฟกต์อะ บางคนบางท่านไม่ได้ต้องการอะไรมากมาย แต่คุณรู้สึกว่าคุณไม่ได้อดอยาก คุณใช้ชีวิตแบบสบายๆ ไม่ได้เดือดร้อนตัวคุณเอง ไม่ได้เดือดร้อนผู้อื่น ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาใคร พึ่งพาตัวเองได้ และยังส่งคลื่นพลังงานสุขบวกให้กับผู้คนได้อีกมากมาย นั่นแหละค่ะ คือคนที่เข้าใจความหมายของชีวิต บางคนอยากจะมาเรียนรู้ความอดอยากด้วยซ้ำ ความยากจน เดี๋ยวขอภพชาตินี้นะ มาเรียนรู้เลยว่าการใช้ชีวิตแบบอดอยากเป็นไง แต่เขากลับหาความสุขได้จากการที่เขาไม่ได้มีทรัพย์อะ นั่นแหละ คือคนที่ คุณบรรลุอะ ต้องบอกงี้เลยนะ The World แล้วค่ะ บรรลุวัตถุประสงค์ทางจิตวิญญาณละ บรรลุเลยภารกิจที่กำลังจะมาเรียนรู้ แล้วคุณก็จะไปทำภารกิจต่อไป มันจะเป็นอย่างนี้ ระหว่างที่ทำภารกิจก็จะมีการมายืนยัน มีบททดสอบมาเข้ามาปกติ นี่คือการใช้ชีวิต เรามาเพื่อใช้ชีวิต เรามาเพื่อส่งแสง มาส่งคลื่นพลังงานบวก แล้วก็เชื่อมั่นว่าคุณ เจ้าของคลิปคุณเข้าใจในสิ่งที่แม่หมอฟางพูด แม่หมอฟางพยายามที่จะเจียระไนให้กับคุณฟังได้แบบ เข้าใจมากที่สุด ไม่ได้ยึดหลัก ไม่ได้ พยายามที่จะแปลง คำพูด การสื่อสารให้มันเข้าใจได้มากที่สุดโดยที่ ไม่มีอะไรมาขวางกั้น แม่หมอฟางเองเป็นคนหนึ่งเหมือนกันในช่วงเวลาที่ท้าทายที่สุดในชีวิต ตอนนั้นจำได้เลยว่าลูกป่วยอะ แล้ว ไม่มีติดตัวเลย ไม่มีเงินติดตัวเลย ต้องยอมรับเลยว่า เกิดอะไรขึ้นกับชีวิต จบสิ้นจริงๆ มีสภาวะการเงินที่ยอมรับเลยว่า เครียดมาก เอาจริงๆก็เมื่อ ต้นปีที่แล้วเองนะ มันเกิดขึ้นมาเรื่อยตั้งแต่ 3-4 ปีที่แล้ว ตั้งแต่แม่หมอฟางเดินทางทางด้านจิตวิญญาณ แล้วก็หลายๆอย่างด้วยเช่นกัน จนพอเริ่มเข้าใจตัวเองมากขึ้น แล้วเราไม่ต้านอะ เรายอมรับเลย โอเค แปลว่าเราต้องมาตรงนี้จริงๆนะ พอเราเชื่อมั่นในเสียงสัญชาตญาณตัวเองอะ มันกลับทำให้เราได้เรียนรู้อะไรหลายๆอย่าง ระหว่างทางเสมอ แล้วนี่มันก็จะเป็นเส้นทางของเพื่อนๆด้วยเช่นกันที่เข้ามารับชมรับฟังแม่หมอฟาง ขอให้คุณมีความสุขค่ะ เพราะระหว่างทางคุณจะ ได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์แห่งความเบิกบานใจมากมายมหาศาลอย่างแน่นอน ในชีวิต แม่หมอฟางมาพูดไพ่สำรับเดียวตลอดเลย อาจจะไม่ได้มีไพ่ ขึ้นมามากมายเป็นสีสัน แต่แม่หมอฟางเชื่อว่า องค์ความรู้และข้อมูลที่แม่หมอฟางได้ถ่ายทอดออกไป มันจะทำให้เพื่อนๆได้เข้าใจ บริบทชีวิตมากยิ่งขึ้น การทำนาย ดูดวงเนี่ยเป็นจากสภาวะจิตเพื่อนๆที่เข้ามาดู random ณ ปัจจุบันขณะ เมื่อความคิดเพื่อนๆเปลี่ยน อนาคตเพื่อนๆเปลี่ยนเช่นกัน ถ้าเพื่อนๆยังมีอารมณ์ความรู้สึกแบบนี้ว่าที่จะไปข้างหน้า ปล่อยวาง ละวาง พร้อมที่จะ เติบโตเรียนรู้เปิดเส้นทางให้กับตัวเอง คุณจะค้นพบกับความสุข ความสำเร็จ และความสักเซสในชีวิต นั่นมันเป็นกงล้อของคุณ ที่คุณคู่ควรที่จะได้รับ มันเป็นเส้นทาง ของคุณด้วยเช่นกัน บางคนต้องโยกย้ายกลับถิ่นฐานบ้านเกิด บางคนกายภาพมีการเปลี่ยนแปลงเลยด้วยซ้ำ ต้องพูดอย่างนี้นะคะ หนัก ไม่ใช่เล่น แต่กลายเป็นว่าคุณยิ้มได้ ในจังหวะเวลาเนี้ย เก่งขึ้นมาก เก่งขึ้นสุดๆ รู้จักที่จะปกป้องตัวเอง รู้จักที่จะ ถ้าอะไรที่มันรู้สึกว่ามันไม่ใช่คุณปฏิเสธได้ โดยที่นั่นไม่ใช่ความเห็นแก่ตัว แต่นี่คือฉันกำลังปกป้องตัวเอง ผมกำลังมีพื้นที่ของตัวเองด้วยเช่นกัน คุณเรียนรู้ทุกอย่างได้ด้วยตัวคุณเอง ไม่มีอะไรที่สามารถสอนคุณได้นอกจากตัวคุณเอง และผู้คนทุกคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณ เขาก็จะมาเป็นครูผู้สอนให้กับคุณด้วยเช่นกัน บางทีเราได้เรียนรู้ นิสัยใจคอ หลายๆคน มาจากผู้คนรอบข้าง เวลาที่เรารู้สึกว่าเราไปสัมผัสได้ถึงพลังงานรอบข้าง คนนี้รู้สึกนึกคิดอะไรที่เขาเรียกกันว่า empath มันเป็นเพราะคลื่นกระแสพลังงานของตัวเราที่เราอ่ะมันสั่นสะเทือนแล้วเรากลับเข้าใจ มันเป็นการลิงก์กัน คราวนี้เราบางคนบางท่านอ่ะเขาเข้ามาหาเรา เขาเข้ามาปรึกษาเรา เขาเข้ามาปรึกษาเรากลับกลายเป็นว่าเขาออกจากสภาวะที่เขาทุกข์นะแล้วเขาค้นพบความสุขที่แท้จริงจากการที่เขามาปรึกษาเรา บางคนบางท่านแค่มาอยู่ใกล้ๆอ่ะเขากลับรู้สึกว่าเขาอบอุ่นเหลือเกิน เขาได้รับแล้วว่าความที่แบบว่า ชีวิตเขาจะต้องไปข้างหน้าอย่างไร ความยุติธรรมกับตัวเขาเองคืออะไร เขาอยู่ดีๆเขาก็เก็ต อยู่ดีๆเขาก็เข้าใจตัวเอง เป็นเพราะคลื่นพลังงานของคุณนั่นแหละ ที่ยกระดับพื้นที่ตรงนั้นให้มันสูงขึ้น คุณมาเพื่อเปล่งประกาศ คุณมาเพื่อป่าวประกาศ คุณมาเพื่อเปลี่ยนแปลง คุณมาเพื่อเปลี่ยนแปลงและสร้างความอุดมสมบูรณ์สู่พื้นที่ที่คุณอยู่ คุณมาเพื่อสร้างรอยยิ้ม ความสวยงาม ละวางความขัดแย้งและความเข้าใจในการใช้ชีวิต เนี่ยคือตัวคุณ ไม่แปลกที่คุณเจอเหตุการณ์นี้เพื่อให้คุณได้ตื่นก่อน เพื่อให้คุณได้ไปส่งแสงออร่า แบบนี้ต่อไปนะคะ เชื่อว่าเจ้าของคลิปคุณจะเข้าใจเนาะแม่หมอฟางก็ไม่จบสักทีเนาะก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันนะคะ ก็สไตล์นี้นะคะแม่หมอฟางขอบคุณมากๆค่ะที่เดินทางมาด้วยกัน แล้วก็ขอบคุณค่ะที่ อยู่ด้วยกันมาตลอด แล้วก็ ดีใจที่ได้ ออกมาทำตรงนี้ แล้วก็อีกข้อความหนึ่งเลยก็คือจำได้ไหมที่แม่หมอฟางเคยพูดว่าแม่หมอฟางมาทำอีกช่องหนึ่งก็คือคลื่นเสียงแม่หมอฟางเข้าใจ ตรงนี้เป็นอย่างดีแล้วนะตอนนี้แล้วก็ขอค่อยๆดำเนินการตามแผนที่ตัวเองได้รับมา สวัสดีค่ะ